ไปเล่กันที่การแข่งขันจักรยานค่าไทยชิงแชมป์ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปีนี้กันมั่งนะครับโดยจัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านเมื่อเรเตว่านะครับหน้าที่สุราษฎร์ธานีอชันซี่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าสุราษฎร์ธานีครับโดยมีนายบรรดาลสถิราชวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันจักรยานข้าข้อจักรยานหนูน้อยข้าไทยนะชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยดังกล่าวนะครับโดยมีหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกับหน่วยงาน
อืม สำหรับการจัดการแข่งขันในครั้งนี้เป็นนโยบายสำคัญของสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย ที่จะมุ่งสร้างและก็ส่งเสริมให้เยาวชนอายุน้อยค่ะ ตั้งแต่หนึ่งปีหกเดือนไปจนถึงอายุไม่เกินสิบปี ให้มีทักษะและก็ประสบการณ์ในการฝึกซ้อมแข่งขันกีฬาจักรยานตั้งแต่แรกๆโดยคณะกรรมการจัดการแข่งขันได้ข้อพระราชทานถ้วยรางวัลแชมป์ประเทศไทยจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งก็ทรงพระกรุณาพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศให้กับนักกีฬาที่มีคะแนนรวมสูงสุดสี่สนามค่ะนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณย่างห้าที่สุดมิได้แล้วก็สำหรับสนามนี้เป็นสนามที่สามนะส่วนสนามที่สี่ไปจัดกันที่จังหวัดกาญจนบุรีและก็สนามสุดท้ายรอบ
อืม
ที ซี เอ Super Champ นะคะจะไปจัดที่สนามส่วนกีฬากะมลกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ
อืม อืมนะครับน้องยอมเคยเห็นดูเคยเห็นเขาแข้งไหมนุกหมากเลยนั้นืใช้ค่าไทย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 ไปนะ
อ มนั่นแหละเด็กอะ โอ้ยชนแล้วเนาะอ่ะ
อ่านั่นเร็วมากเลยนะครับร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้น
นายดู นั่นแหละนะคะอ่ะเป็นกิจกรรมของเด็กๆนะคะ